สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนวิธีการลบเพื่อนใน LINE นะคะ ลบแบบถาวรเลยนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ไปเลย วิธีการทำนะคะทุกคน อันดับแรกเข้าไปที่ LINE ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วพอเราเข้าไปที่ LINE ปุ๊บ เราก็เลือกรายชื่อที่เราอยากจะลบนะคะ คือเราต้องบล็อกเขาก่อนเราถึงจะลบเขาได้นะคะ ก็กดจิ้มไปที่ค้างไว้ที่โปรไฟล์ของเขาค่ะ นี่แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดบล็อกเลยค่ะ บล็อก พอเราบล็อกเสร็จนะคะ แล้วก็กดตรงฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ ข้างบนนะคะ จิ้ม นี่ค่ะ แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดไปที่เพื่อนนะ ไล่ลงเรื่อยๆ แล้วมันจะมีคำว่าเพื่อนตรงนี้ นี่ค่ะ พอตรงที่เพื่อนปุ๊บ เราก็จิ้มเข้าไปตรงที่คำว่าเพื่อน นี่ มันก็จะมีรายชื่อที่ซ่อน แล้วก็รายชื่อที่บล็อกนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่รายชื่อที่บล็อกเลย นี่ แล้วเราก็กดจิ้มตรงนี้นะคะ ตรงที่รูปของเขา แล้วเราก็กดลบเลยนะคะ ยืนยันค่ะว่าลบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่มีชื่อของเขาอยู่ เหมือนไม่เคยเป็นเพื่อนกันใน LINE นะคะ ก็คือบล็อกแบบหายไปถาวรเลยจนกว่าเราจะเพิ่มเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ